สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับ การประชาสัมพันธ์หรือ พี อาร์ ย่อมาจาก Public Relation นะครับ การประชาสัมพันธ์หมายถึงความพยายามในการสร้างสรรค์เครื่องมือจากกลุ่มประชาชนที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนกิจกรรมวัตถุประสงค์ต่างๆ เกี่ยวกับการดำเนินงาน เช่น ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชนให้กับหน่วยงานองค์กรหรือภาครัฐต่างๆนะครับ เพื่อการดำเนินงานหรือการโน้มน้าวใจการประสานงานการปิดปรับเปลี่ยนความคิดของกลุ่มประชาชนที่เกี่ยวข้องและจุดมุ่งหมายในวิธีการดำเนินงานของสถาบันนั้นๆครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูความหมายของวิชา งานด้านประชาสัมพันธ์นะครับ การประชาสัมพันธ์หมายถึงความพยายามที่มีการวางแผนการกระทำอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างทำรงรักษาความนิยมชมชอบและความเข้าใจที่ดีระหว่างองค์กรประชาชนกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ การประชาสัมพันธ์ก็มีหลายอย่างนะครับ เช่น การประชาสัมพันธ์ทั้งเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับ การประชาสัมพันธ์ในเชิงภาพลักษณ์ หรือการสร้างแบรนด์ และการทำไปเพื่อสร้างกิจกรรมในสังคมนะครับ เป็นการเผยแพร่ข่าวสาร เป็นการวางแผนที่เป็นประโยชน์นะครับ สร้างวัฒนธรรมมาภิบาล ช่างสร้างชื่อเสียงนะครับ การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมต่างๆนะครับ การสร้างความสัมพันธ์และการสื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับ งานเบื้องหลังอย่างแท้จริง การสร้างความเชื่อมั่นนะครับ การได้พื้นที่ข่าว การสื่อสารที่ผ่านบุคคลที่สาม ข้อเท็จจริง และความจริงใจนะครับ การเปลี่ยนกระแสกรอบแนวคิดต่างๆในสังคม การเป็นข่าวที่มีผลบวกแก่องค์กรนะครับ หรือว่าการสนับสนุนด้านการตลาดด้านการขาย สนับสนุนกระบวนการสื่อมวลชน มีกติกาสูตรตายตัว การกระพือข่าวแบบปากต่อปากนะครับ อาจจะมีได้ว่าลักษณะเฉพาะตัวของการประชาสัมพันธ์นะครับ มีได้หลายรูปแบบนะครับ เช่น การจัดประชาสัมพันธ์แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย หรือแบบเสียค่าใช้จ่ายก็มีนะครับ เช่นการประชาสัมพันธ์แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายก็จะมีแบบ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประชาชน ในทางภาครัฐต่างๆที่ลงมาประชาสัมพันธ์กับประชาชนโดยตรงนะครับอันนั้นให้เกียรติความเล็ก เล็กน้อยเป็นความรู้มันก็จะ ก็จะเป็นการไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ แต่การเสียค่าใช้จ่ายเช่นการอบรมต่างๆสอนสูตร เทคนิคต่างๆนะครับที่เขาจะจัดเป็นคอร์สการอบรม ที่ค่าสมัคร ห้าหกพัน อะไรประมาณนี้ครับก็แล้วแต่นะครับอันนี้ราคาข้างต้นครับ เดาๆเอาครับราคานี้ก็ไม่แน่นะครับ แต่การเสียค่าใช้จ่ายมันก็ย่อมแลกด้วยมาด้วยข้อมูลนะครับต่างๆที่เราได้มาอาจจะคุ้มค่าหรือว่ายังไงครับ และก็ ต้นทุนการประชาสัมพันธ์นะครับจัดว่าต่ำมากนะครับเมื่อเทียบกับเครื่องมือตัวอื่นนะครับ ที่อย่างเช่น การจัดประชาสัมพันธ์ครั้งหนึ่งนะครับอาจจะใช้แค่ไมโครโฟนหรือว่าลำโพง แล้วก็มีคนไปยืนพูดสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงไงครับอันนี้ก็ ไม่ได้ ใช้จัดว่าใช้แบบ ต้นทุนสูงเลยครับ ความสัมพันธ์ของการประชาสัมพันธ์นะครับหนึ่ง การประชาสัมพันธ์ในงานราชการเองสองช่วยประชาสัมพันธ์กลุ่มต่างๆในสังคมนะครับ สามรัฐบาลใช้ในการประชาสัมพันธ์ช่วยให้ประชาชนเข้าใจเรื่องที่ต้องทราบนะครับ เช่นในเรื่องด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาด้านศาสนาด้านสันทนาการนะครับพักผ่อนหย่อนใจ คุณลักษณะของงานประชาสัมพันธ์นะครับหนึ่งมีสถาบันครับ มีองค์กรหรือหน่วยงาน มีกลุ่ม หรือเกาะกลุ่มกันเองเช่นพวกกลุ่มประชาชนเขารวมกลุ่มกัน สาม มีความสัมพันธ์ที่ดีครับต่องานประชาสัมพันธ์